สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูพี่เอิญอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยไม่ยากอย่างที่คิด สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพี่เอิญจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูพี่เอิญก็จะมาทบทวนในเรื่องของสระอู สระอูนะคะ อ่านออกเสียงว่า อ อู อู อ่านอีกครั้งนะคะ อ อู อู ซึ่งสระอูนะคะ เป็นสระเดี่ยวเสียงยาว จะวางไว้ล่างพยัญชนะเท่านั้นค่ะ สระอูนะคะ จะวางไว้ล่างพยัญชนะเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอูกันค่ะ สำหรับการอ่านออกเสียงสระอูนะคะ เราจะต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นตามด้วยสระ ก็จะได้ออกมาเป็นคำค่ะ สำหรับคำแรกที่เราจะมาหัดอ่านในวันนี้นะคะ คอ อู คู คำที่สอง งอ อู งู คำที่สาม ชอ อู ชู คำที่สี่ พอ อู ภู คำที่ห้านะคะ จะเป็นคำที่ผสมด้วยสระอูสองพยางค์นะคะ รอ อู รู ปอ อู ปู รู ปู คำที่หก บอ อู บู ดอ อู ดู บู ดู คำที่เจ็ด ชอ อู ชู งอ อู งู ชู งู ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำสระอูกันค่ะ คำที่หนึ่ง หู อ่านว่า หู คำที่สอง สู อ่านว่า สู คำที่สาม นู อ่านว่า นู คำที่สี่ รูหู อ่านว่า รูหู ต่อไปนะคะ หาปู อ่านว่า หาปู และคำสุดท้าย ภูผา อ่านว่า ภูผา อ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็ได้อ่าน ออกเสียงคำที่ผสมสระอูจบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเด็กๆค่ะ ก็คือให้เด็กๆหรือว่านักเรียนนะคะ โยงภาพจับคู่คำสระอูให้ถูกต้องพร้อมกับฝึกอ่านค่ะ เรามาดูภาพแรกกันค่ะ ภาพอะไรเอ่ย ภาพที่สอง ภาพที่สาม คำที่หนึ่ง คำที่สอง คำที่สาม ภาพที่สี่ ภาพที่ห้า คำที่สี่ และคำที่ห้าค่ะ สำหรับคำเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแนบ แบบฝึกหัดเอาไว้ให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำนะคะ และสำหรับวันนี้ การการอ่านผสมคำด้วยสระอูก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปหัดอ่านทบทวนคำที่ผสมสระอู เพิ่มเติมกันนะคะ และอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ทำส่งกลับมาให้คุณครูดูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่เอิญขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ